ทุกคน ทุกคนรู้ไหมครับ ชื่อผมชื่อว่าอะไร ผมชื่อ
Eerste hulp nodig bij kiezen? U bent straks goed voorbereid bij het verkiezingsadvies.
นั่นแหละครับชื่อผม หัวเราะชื่ออะไร อัดคลิปอยู่เว้ย อะไรอะไร อัดคลิปอยู่เนี่ย โอ้ไม่ดูเรื่อง
And his name is John C.
เออนั่นแหละชื่อกู นะพอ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 หยุด intro หยุด intro เข้าเกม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  อ่าตอนนี้จะมาแนะนำเกมอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้อาจจะมีเสียงเดินนะครับ ก็เป็นเสียงเดินของคุณแม่ผม อ่ะมาเล่นกันเกมอะไรเนี่ย เอ่อมันเป็นเกมใน Hungry Shark ไม่รู้เหมือนกันอ่ะนี่เข้าอะไรอยู่วะเนี่ย อ้าวไอชิบหาย อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ย อะไร Ubisoft อ่าโอเคถูกเกมละ อัพ fuck โอเคมันเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้นะใครอ่านออกก็บอกด้วย ตุกตุกโว้ย มันเป็นเกมที่ถ้าเราเล่นแล้ว มันก็จะให้เป็นลูกปลาฉลามใน Hungry Shark นะ ให้มาโคตรเท่เลย อ่าตอนนี้ผมก็อัปเกรดรถไปดีละได้เวลาเล่นด่านครับ อ่าตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนของด้านเอ่อภารกิจ อืมอืมอืมอะไรครับอะไรครับ อ่า ทีนี้มันให้เรารับภารกิจได้อ่ะมันให้เราตีลังกานะ โอเค ไป มาลุยกันมาให้กูไปขี่รถตรงไหนเดี๋ยวกูคอหักตายเองเนี่ย ไปรีบๆเวลามีจำกัด ไม่ได้อะไรคลิปบ่อยวันนี้ไม่ได้ไปสตูดิโออยากไปจะตายแม่ประชุม อ่ะมาให้ตีลังกาสี่ครั้งเห็นได้จากมุมซ้ายบน แน่ตีลังกาได้แล้วทีหนึ่งเจ็บเจ็บ แน่สองที เจ็บเจ็บ เวียนเฮ้ย เจ็บ หัวร้อน ไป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  ตายอีกแล้วจะตีลังกาให้ได้วันเนี้ย เฮ้ยไม่ตีไม่ตรงแล้วตีลังกาอะไรเนี่ยโอ้ ไปแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้นั่นแน่โคตรเทพสองตลบ ทีนี้ก็ไป ไปเลย ไปวู้เส้นชัย ล้มตายควายชิบหาย นะโอเคไปทีนี้มันก็จะให้เราหมุนตรงนี้ หมุนได้ห้าเพชรก็โคตรคุ้มอ่ะ อ่าได้ไอ้นี่มา ที่ร้านมันอ่ะตรงนี้เห็นไหมตรงนี้นี่ นี่ตรงเราไปที่ร้านดีกว่า อ่ามันก็สามารถใช้ในส่วนของไอ้นี่ได้ เออเอาส่วนไหนดีกว่า ล้อนี่มันต้องใช้อะไรอ่าใช้ได้ อืมไม่มีตังค์ อ่าเพชรมันก็เอาไว้ทำอย่างนี้เพชรเรามีเยอะ จัดไปจัดไป ฟินเฟอร์โอเคไป ยาวๆรับภารกิจขี่รถทั้งเกมมีแค่นี้แหละ แต่ความมันมันอยู่ตรงที่แผนที่ใหม่ โอเค mission อะไรให้กูอีก อ่าอันนี้มันก็จะปลดล็อกข้างบนนี่ ตรงที่จะเป็นส่วนของเอ่อน้ำมัน มันจะขี่ได้แต่วันเออลืมรับภารกิจไปเวนเลย โอเค มันจะให้ประกอบรถใช่ไหม ทำเลย ได้รถคันใหม่แล้วรถคันเก่าเราก็ทิ้งไป เออ โอ้โหรถคันนี้น่าจะแรงใช้ได้ เอาไปขี่กัน Let's do it แล้ว กูได้รถใหม่แล้วกูเข้าใจโอเคกูต้องรับภารกิจมันอีกแล้วกูเบื่อสัตว์ เฮ้ยเร็วๆดิเจ๊จะตบหน้าเจ๊หลุดเลยเนี่ยเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละเออมาค้างอยู่ตรงนี้อีกแล้วอะไรขึ้นอีกเนี่ยเดี๋ยวตบหัวเกรียนเลยเนี่ยเออ อ่ะเล่นกันสองด่านพอ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์หรือถ้าไม่ชอบไม่อะไรยังไงก็คอมเมนต์ บอกเลยพี่ไม่อยากว่ะจริงๆก็ไม่พี่นะกูปห้าเอง ไป ครั้งนี้มันอะไรวะเนี่ย วู้ โคตรมัน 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 โคตรมันไปเลยเฟรมไปเลย ไปเลยอ่ะไอ้สัตว์ไอ้ ไม่น่าเล่นเลยกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรีใหม่ ผมกล้าครับ ผมกล้าผมต้องใช้เวลาในการเล่น ไปเลยนี่ไปเลย ชุบตีละกะอย่างเท่ ไปเลย อย่างเท่ แม่งเอ้ย ไปเลยอย่างเท่ ไปเลยอย่างเท่ตายอีกแล้วกู ไปเลยอย่างเท่ ไม่เอาเลยก่อน เราจะเอาใหม่ try again แยบ แยบ ไปเราต้องสู้ต่อไปสู้ต่อไปอย่าได้ท้อ มันจะรอตัวช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเราศัตรูพวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมตายอีกแล้วทำไมตายบ่อย ตายบ่อยๆกับไอ้เกมนี้ โอ้กูตายอีกแล้วใช่ไหมครับนี่ตายยี่สิบรอบกูตายอีกเลย โอ้ยไม่เล่นแม่งแล้วโว้ยโอ้ยโอ้ยจบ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 โอ้ยจบ แต่ขอเล่นต่ออีกแป๊บหนึ่ง อืมตายอีกแล้วหัวร้อนบายเจอกันจุ๊บจุ๊บจุ๊บคุคุคุยคุยขี้แตก